ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ กำแพงเพชรต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจะได้มีผู้โศกผู้มันบ่เนาะพี่น้องงวดที่ผ่านมา ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสองมิถุนายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าเจ็ด เจ็ดห้าสี่แปดแปดสาม ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ ยังขึ้นมาตะเกียบแต่ว่าหลักแสน <laughs> ก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นเป็นผู้หมุนเฮาก็ได้แต่เบิ่งนะครับ ครับของอาจารย์กำแพงเพชรพี่น้องงวดที่ผ่านมา เข้าตรงๆเข้าเต็มๆนะพี่น้องเนาะ นะครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่ในพี่น้องเนาะครับวันพุธที่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอกำแพงเพชร ครับบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง ครับแปดสาม หกแปดแปดสามตัวเน้นพี่น้อง แปดสามเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับ เอาไผ่โศกไผ่มันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผ่บ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ กับอาจารย์กำแพงเพชรนะพี่น้อง ครับชัดเจนบ่พี่น้อง วันศุกร์ที่สิบสี่ จ่อจังหน่อยพี่น้อง ลาวพัฒนาออกกำแพงเพชรนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด เจ็ดกับสองพี่น้อง เจ็ดกับสองเน้นที่เจ็ดนะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนอะ เจ็ดสองสี่ แปด แปดเก้าสามนะครับ ครับเจ็ดสองสี่แปดเก้าสามชุดวินพี่น้อง ครับเอาอาจารย์จับคู่พี่น้อง เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ จ่อๆจังหน่อยพี่น้อง สอง สองแปด สองสี่ สองเก้านะครับ ครับอาจารย์เพิ่นเน้นที่เจ็ด ครับติดเจ็ดก็สิมีอยู่สามหางพี่น้อง เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ คอยแตกปังๆคอยเข้าตรงๆอยู่เด้องวดนี้อาจารย์เลย ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ แต่ว่ามั่วมั่วพี่น้องสิเห็นบ่เนาะพุ่น อาจารย์ส่งมาให้นะพี่น้อง ครับชุดวิ่งนะพี่น้องเจ็ดสองสี่แปดเก้าสาม วิ่งเจ็ดกับสองเน้นที่เจ็ด ครับเจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าสองแปดสองสี่สองเก้า แค่นี้นะครับบ่หลายหางหกหางคือเก่านะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข้าคอยแตกปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาอาจารย์กำแพงเพชรเนาะพี่น้องบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสองเน้นที่เจ็ด ครับสุดวิ่งกับเจ็ดสองสี่แปดเก้าสามนะครับ แต่ว่าบ่มีเก้าโอมีเก้าอยู่เนาะพี่น้องเจ็ดเก้าบ่มีสาม ครับจับคู่กับเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้า สองแปดสองสี่สองเก้าครับเน้นที่ติดเจ็ดแล้วพี่น้อง ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม